ครับ สวัสดียามเช้าครับผม พาพี่น้องมายามเบ็ดคือเก่าแล้วครับ ใส่เดือนบ่ได้เนาะมันบ่มีหายากโพด ก็ได้จับเขียดใส่คือเก่าแล้วครับ ใส่กับดักไว้ซี่หลังครับมื้อนี้ ใส่ว่าข้างคลองนี่แหละครับพอดีผมเห็นห้อยมันลงมากินน้ำอยู่ ไปครับ อันนี้บ่มี เป็นเงียบๆเนาะ เงียบเขียดบ่ได้เรื่องบ่ หลังนี่ก็เป็นกลมๆอยู่บ่ อยู่บ่ เอ้า อยู่อยู่ ปลาคอครับ ลอยเรียบร้อยหลังนึงแล้ว บ่ใหญ่ปานใดครับผม แต้มแรก โอเคครับ จัดการก่อน ตัวนี้บ่มา ห้อยกินอยู่ ได้เหยื่อดีนี่ คืออยู่ เขียดย่ำนี่มันบ่ค่อยกินครับ มันเบิดย่ำมันแล้วไปครับ ตรงนี้มีกับดักน้ำ เห็นห้อยมันลงมากินน้ำอยู่ ใส่ดักทางไว้นะ บ่มาครับ โอ้ถือไปอย่างล่ะ คอน้อย คอน้อยปลาคอน้อย ปลาใหญ่ไปใส่มืด พ่อแมงไปใส่เบิดแล้วเนาะ สองแต้มแล้วครับ บ่มาครับเนี่ย ห้อยเพิ่นหากินอยู่ ห้อยเพิ่นขุดหากินผมใส่ดักไว้เนาะหาเพิ่นลงมากินน้ำครับผม บ่มาครับ ตรงนี้มีกับดักบ่ หนูบ่มี เบ็ดอยู่นี่ไปใส่ โอ้ ห้อยหยังนี่ ห้อยหยังมางัดนี่ หึคืองัดขึ้นยังสิ ไอ้ยะ แปลว่าเพิ่นลงมาอยู่นี่ แปลว่าเมื่อคืนเพิ่นลงมาอยู่นี่ เพิ่นงัดไอ้ คันขึ้นครับ พลาดแล้วพลาดไปแล้วโอกาส หลังนี้เรียบร้อยครับผม มีแต่ปลารุ่นนี้ ปลาตัวใหญ่ครับ ตัวไม่ใหญ่เลย เก็บก่อนครับ ตัวนี้กลับหายครับผม ถือบ่เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเบิ้งอันนี้ก่อน ถึกหนูแล้วถึกหนูถึกแล้วถึกแล้ว ตัวนี้ถึกอีหยัง บ่มีบ่ บ่มีครับตัวนี้ แต่ว่าหนูเรียบร้อย วางไว้นี่ครับผมนี่ พุ่น อยู่นี่ครับ บ่ทันตายครับ เรียบร้อยครับนี่ ผมเดาทางถือเลยนี่ ว่าเพิ่นจะลงมากินน้ำอยู่ เพราะว่ามันบ่มีขวยไหม แกะรอยตามเนี่ยครับ ไงเลยครับนี่ น่าจะเป็นหนูโทนครับ ไงเลยอ้วนทุกปุกเลยครับ โอ้อ้วนครับ เรียบร้อยเรียบร้อย สวยงามมากเลยเดาทางถือครับผมนี่ เพิ่นจะลงมากินน้ำเนาะ ทางคนก็เป็นไอ้ ต้นยูคาแต่ว่าบ่มีขวยหรอกครับ หนูตัวนี้มันจักมันมาแต่ไสดอก เรียบร้อยเลยครับ ใส่ข้างน้ำเลย โอ้หมานครับหมานหมานอีกแล้ว สีหลังได้หลังหนึ่งเนาะ สวยแล้ว ตะเวนขึ้นแล้ว ใส่ไว้สี่หลังเนาะ ก็เห็นห้อยเท่านั้นแหละครับห้อยเพิ่นลงมากินน้ำ กินน้ำแล้วเพิ่นก็ เคลียร์หาหอยหาปูกิน เป็นการเดา เดาทางเอาเนาะ ถ้าเราใส่เบ็ดไปนำสิเราเห็นก็เราก็เอามาวางไว้เนาะ ครับผม สองหลังสุดท้าย ได้ปลาสามแต้มหนึ่ง อันนี้ก็เป็นตึงๆยังบ่ อย่าบอกเด้อว่าหลุดไปแล้ว ยังบ่ โอ้ยยังอยู่ ตายแล้วมั้ง คือบดิน เรียบร้อย ตัวใหญ่ปัดใต้ซ้ำบัดนี้ โอ้ ตายแล้ว สี่แต้มครับผมตัวใหญ่ปัดตายล่ะ ครับเดี๋ยวเก็บก่อน โอเคไปครับ สี่แต้มแล้ว หลังสุดท้ายครับนี่บ่มีดอกนี่ ไปครับไปเบิ่งผลงานเฮาครับ นี่ก็เป็นผลงานของมันนี่เนาะ สี่ตัวครับผม ตัวบ่ค่อยใหญ่ดอกมีตัวนี่ไข่แน่อยู่แต่ว่ามันตายแล้ว แล้วก็ได้ บักเอฟตัวหนึ่งครับ ผมเห็นห้อยเพิ่นลงมากินน้ำอยู่ แล้วก็ห้อยคุยหาบักหอยกิน ก็เลยวางเดาๆไว้สี่หลังครับผมถือหลังหนึ่งครับเรียบร้อยเลย เดาทางถือครับตัวนี้ มันมีแค่มองเดียวล่ะที่เห็นนะครับผมถ้ามันมีหลายๆกว่านี้นะน่าจะได้อยู่ดอก มันมีมองเดียวที่ผมเห็นครับ วางสุ่มสุ่มเดาไว้เนาะ เรียบร้อยครับผมเหยื่อขี้ไต้ครับข้าวเปลือกคือเก่าครับ ครับผมก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับท่าน ผู้ติดตามที่เข้ามาเรื่อยๆครับผม เป็นกำลังใจให้นักล่าวิถีอีสานนะครับ ขอบคุณหลายๆครับผมจากใจจริงเลยครับผมขอบคุณหลายๆที่ได้แวะมาเบิ่งเนาะบ่ว่าแต่ช่องใหม่ช่องเก่าเพิ่นก็แวะมาเบิ่งเรื่อยมาทักทายกันเรื่อยเนาะครับผม มื้อนี้ก็ได้กับข้าวแล้วเนาะหนูก็พอได้ออมแล้วซ้ำเนี่ยตัวหนึ่งก็บักใหญ่เลยล่ะเนี่ย ประมาณห้าขีดหกขีดได้อยู่ <coughs> บ่ถึงเจ็ดดอก ได้อยู่ครับเนี่ย ห้าขีด ยาวลาดอยู่ตัวตัวผู้ครับตัวนี้ตัวผู้น่าจะเป็นหนูโทนครับ หนูโทนที่มัน บ่มีขวยดอกผมย่างเบิ่งแถวนี้แหละบ่มีจักมันมาแต่ไสดอกตัวเนี้ย บ่ฮู้มันคือกัน แกะห้อยเอาครับ สังเกตเอาสังเกตห้อยเอา สังเกตหนูนำครับว่ามันมีบ่มีครับ <coughs> โอเคครับมื้อนี้ก็สวยแล้วเนาะขอ อนุญาตไป เตรียมตัวเฮ็ดงานเนาะครับ สวยแล้วเอาไว้คลิปหน้าผมจะหา อยู่หากินบ้านๆมาฝากพี่น้องครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำเด้อ สำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งเนาะ ครับจะเฮ็ดคลิปออกเรื่อยๆครับผม อาจจะมือเป็นมือหรืออาจจะเป็นสุมือก็ได้ครับ ผมบ่ บ่ได้ดองคลิปไว้ดอกผมปล่อยแทบซุมือครับผมคลิป ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะวิถีคนบ้านๆคนอีสานเฮาหากิน เฮ็ดงานไปนำหากินไปนำครับผม เฮาก็ประหยัด ค่าใช้จ่ายเฮาลงไปนำครับ เศรษฐกิจแบบนี้เนาะโอเคครับวันนี้ก็ซ้ำนี้แหละครับสวัสดีครับ